สวัสดีครับผม พบพ้อกับบ่าวเอกคนนอนนาเช่นเคยครับผม ช่วงประมาณ 2 ทุ่มของอิสราเอลครับ พอดีว่าหมู่เพิ่นโทรมาครับว่ารถช็อปมาขายของครับผม ก็เดือนหนึ่งเพิ่นสิมาขายเทื่อหนึ่งครับ ก็สิเป็นช็อปไทยครับผม พวกข้าวสารอาหารแห้งครับ ของใช้ครับผม จะเป็นของบ้านเฮาครับผม ของไทยครับ เป็นรถหกล้อครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่าสิมีหยังขายแหน่ครับ ว่าสิได้หยังแหน่ ไปเบิ่งนำกันเลยครับ ไป โอ้ ดีแล้วว่ะ เบิ่งยาสีฟันครับ ของใช้ครับผม ยาสีฟัน สบู่ครับ เพราะว่าเดือนหนึ่งจะมาครั้งหนึ่งครับ นานๆ มาทีหนึ่งต้องซื้อตุนไว้ครับผม พวกของใช้ อ่อนครับ เป็นรถช็อปครับ
เล่นแบบไม่จกตาหรอกนะ
ของใช้
เดวิดเลย
พวกแฟบ อาหารทะเลกับของกับข้าวมีเบิดครับ พวกไก่ แช่ฟรีซแข็งครับ อาหารทะเล ปลาหมึก แป้งนัวครับ ชูรส ซื้อตุนไว้ครับ
คนโปรด คนโปรด
ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ ของแห้งครับ ซื้อตุนไว้ครับผม นี่ก็จะเป็นข้าวเจ้า เจ้าครับ เป็นกระสอบใหญ่ครับ 100 กว่าบาท พวกนม พวก มีเบิดครับ ปลาแดก ปลาร้า ตุนไว้จักสองขวดครับ
สีแดงไว้ครับ
น้ำปลา พริกป่น ป่น
โอ้ย นี่ห่อหนึ่ง โอ้ย ไม่ห่อหนึ่ง โอ้ย พริกผง
โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว
ขามเปียก ขาดบ่ได้เลยครับ มาม่า มีห่อใหญ่
20 สุดก่อย
เนสกาแฟ จัดไป เยอะแยะครับ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้ม
ยังสิกินนี่ยังสิ เนี่ยมันบ่ปวด
เรียบร้อยครับ ก็ได้ของใช้แหน่ เครื่องปรุงแหน่ครับ สองถุง กับข้าวสอบหนึ่ง
จักบาทอะ
เบิดเงินเท่าใดวะ
ไม่ใช่จักบาทเอา
250 300 300 300 กว่า เบิดนี่ 300 กว่าบาท ครับ รถช็อป เดือนหนึ่งมาเทื่อหนึ่งครับ ก็ต้องได้ซื้อตุนไว้จั่งซี้ละ ของใช้บ้านเฮาครับ พวกมาม่า กาแฟ รสดี ยาสีฟัน เครื่องปรุง ข้าวสอบหนึ่ง 250 350 400 พอดี 400 ครับ ข้าวสอบหนึ่งกับสองถุงนี่ 400 พอดี